โชคมีชัยจงเกิดขึ้นมีแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายและครอบครัวของข้าพเจ้าทั้งหลายนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปตลอดกาลนานเทอญ สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวลาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลยอัพยาปชาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอนีฆาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายใจเลยสุขีอัตนังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด
มาสวยจังเลยแม่ข้านาห้องซื้อเป็นกองเงินกินเบิดนั่นบ่หวานแท้มีใจว่าแต่อายได้มาผมว่าจาสิเบิดเงินลาบ่เสีย
พี่น้องตำบลโคกมะม่วงครับพี่น้องอำเภอปากคำจังหวัดบุรีรัมย์ครับ เสียงจากเวทีทำการแสดงสุดยอดคอนเสิร์ตลำเรื่องต่อกลอนทำนองขอนแก่นจากจังหวัดมหาสารคามหมอลำร่วมสมัยหมอลำใจเกินร้อยบอยศิริชัยครับ หลังจากที่เมื่อคืนทำการแสดงอยู่จังหวัดมหาสารคาม เกือบสามร้อยกิโลสำหรับการเดินทางในวันนี้นะครับ มาหอดประมาณบ่ายสามมาเจอ ฝนนะครับพี่น้องได้ เห็นนะครับในช่วงหัวค่ำนะครับฝนตกลงมาอย่างหนักนะครับเราสามารถเฮ็ดงานได้แต่ตอนนี้นะครับเวทีแสงสีเสียงร้องนะครับที่จะทำการแสดงนะฮะตอนนี้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับฉะนั้นนะครับพี่น้องสายบุญพี่น้องที่ของแค้นแป้นหมอลำพี่น้องผู้ตั้งอกตั้งใจมารวมบุญรวมกุศลกับท่านวัดนะครับมาชมการแสดงของลูกหลานหมอลำใจเกินร้อยไม่ต้องโอ้เอลังเลใจนะครับวันนี้ทำการแสดงนะครับล้านเปอร์เซ็นต์พี่น้องครับ confirm จากหมอลำใจเกินร้อยบอยศิริชัยพร้อมทั้งคณะเจ้าภาพนะครับคณะกรรมการจัดงานทายกทายิกาวัดอัมพวนารามนะครับพี่น้องชาวบ้านหินโคนพี่น้องตำบลโคกมะม่วงนะครับ พี่น้อง